สวัสดีครับ ผมพี่เลี้ยงเอครับ ก็พบกันในรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกันนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องอ่าคณะสงฆ์ในประเทศไทยนะครับ มีอยู่สองนิกายนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับนะครับ หลายๆท่านก็น่าจะพอทราบแล้วนะครับ ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเรามีคณะสงฆ์อยู่แค่สองนิกายนะครับหนึ่งก็คือมหานิกาย สองก็คือ ธรรมยุตนะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเล่าเท้าความไปในสมัย กรุงสุโขทัยนะครับ นะครับแต่จริงๆเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยสืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวขอจะเล่าเฉพาะเอาเฉพาะสโคปภายใน ที่เกี่ยวกับ คณะสงฆ์ภายในประเทศไทยนะครับ นะครับ อันนี้ในสมัย กรุงสุโขทัยนะครับ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ มีคณะของพระชาวลังกานะครับ ลังกา ซึ่งตอนนั้นนะครับพระชาวลังกาเนี่ยก็คือมาจากใน ใน ในประเทศศรีลังกานะครับเออเขาก็มาเผยแผ่พุทธศาสนานะครับ อยู่ที่ นครศรีธรรมราชนะครับเออนะครับพระชาวลังกานะครับเดินทางมานะครับ มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับจนใน พุทธศาสนาที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับแล้วก็ในสมัยนะครับพ่อขุนรามคำแหงครับก็ เห็นแล้วว่าเอ๊ะ มีพระชาวลังกาเนี่ยมาเผยแพร่พระพุทธศาสนา ที่นครศรีธรรมราชเริ่มเจริญมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วครับก็เลยนิมนต์นะครับ นิมนต์พระชาวลังกามา มาเผยแพร่ในกรุงสุโขทัยต่อนะครับ นะครับ ซึ่ง พระของเราเนี่ยในในสมัยนั้นนะครับเราเรียกว่ามหานิกายนะครับซึ่งในมหานิกายเนี่ยเราสืบเชื้อสายนะครับ ลัทธินะครับเถรวาทมาจากลัทธิลังกาวงศ์นะครับเเพราะว่ามาจากพระภิกษุสงฆ์ชาวลังกานะครับซึ่งซึ่งพระภิกษุสงฆ์ชาวลังกาเนี่ยท่านก็สืบทอดมาจาก ทางอินเดีย อีกทีนะครับ อ่าคราวนี้นะครับ ซึ่ง สายเถรวาทเนี่ยหมายความว่าท่านนับถือพระผู้ใหญ่เป็นหลักนะครับเออหรือว่าท่านนับถือพรรษากันเป็นหลักหรือ นับถือผู้ใหญ่เป็นหลักนะครับเอออันนี้อันนี้จริงๆแล้วในพุทธศาสนาเนี่ยเราแบ่ง สายหรือ มันมีสายมหายานสายเถรวาทเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมขอเอาเฉพาะในประเทศไทยนะครับซึ่งของเราในประเทศไทยเนี่ยเรามาจากลัทธิลังกาวงศ์ซึ่งลัทธิลังกาวงศ์นะครับ เราสืบเชื้อสาย เถรวาทนะครับหรือพระเป็นมีพระผู้ใหญ่เป็นหลักนะครับแบบนี้นะครับซึ่งในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับก็ได้นำพระพุทธศาสนาเนี่ย สายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์นะครับมาเผยแพร่ใน กรุงสุโขทัยนะครับจนเจริญรุ่งเรืองนะครับโดยแบ่งเป็นสองคณะด้วยกันนะครับก็คือคณะคามาวสีกับคณะอรัญวสีนะครับซึ่งสองคณะนี่ครับต่างต่างกันตรงที่คามาวสีเนี่ยคือเขาจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ คันถธุระเป็นหลักนะครับคันถธุระก็คือเรื่องของ พระธรรมคำสอน การท่องการบทสวดอะไรพวกนี้นะครับเกี่ยวกับตำรับตำรานะครับอาจจะพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องของตำรับตำราเป็นหลักนะครับคามาวสีหรือคันถธุระนะครับส่วนคณะอรัญวสีเนี่ยนะครับ เขาก็จะไปเรื่องของวิปัสสนาเป็นหลักนะครับโดยที่ไปแบ่ง ก็จะไปอยู่ไปฝึกปฏิบัติเป็นหลักนะครับก็จะไปอยู่ป่าบ้างอะไรอย่างนี้นะครับส่วนคามาวสีหรือคันถาธุระนะครับเขาก็จะอยู่อยู่ใกล้ๆกับ ชาวบ้านนะครับ นะครับคราวนี้นะครับหลังจากที่มหานิกายเนี่ยเกิดเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับก็เผยแพร่ เผยแพร่ไปแบบ จน จนไปจนทั่วประเทศนะครับแล้วก็เผยแพร่ไปไปสู่ประเทศอื่นๆด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับในสมัยนั้นนะครับตอนที่ ประเทศศรีลังกานะครับยังเจริญรุ่งเรืองทางด้านพุทธศาสนาอยู่นะครับเจริญจนถึงขีดสุดแล้วก็ส่งพระไป ไปเผยแพร่พุทธศาสนาที่อื่นๆต่อนะครับพระชาวลังกานะครับจนวันหนึ่งนะครับ ในประเทศศรีลังกานะครับเกิดความเสื่อมถอยของพุทธศาสนานะครับเลยทำให้ศาสนาพุทธในศรีลังกาเนี่ยล้มหายตายจากไปนะครับ คราวนี้หลังจากที่ศรีลังกาเนี่ยพุทธศาสนาล้มหายตายจากไปเรียบร้อยนะครับ ทางประเทศศรีลังกาก็เลยนำพุทธศาสนานะครับ เขาเรียกว่าสยามวงศ์นะครับคือนำพุทธศาสนานะครับจากประเทศไทยนะครับกลับไปที่ศรีลังกาอีกนะครับ อาจจะงงๆนะครับตอนแรกนะครับคือของประเทศไทยเนี่ยเราใช้ สายเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์ก็คือเราสืบเชื้อสายมาจากลังกาวงศ์นะครับก็คือมาจากพระภิกษุสงฆ์ของประเทศลังกานะครับคราวนี้พอพุทธศาสนาในศรีลังกา ล้มหายตายจากไปเรียบร้อยนะครับเขาก็จะเอากลับไปใหม่นะครับเขาก็เลยเอามา เอาสืบเชื้อสายมาจาก สยามวงศ์ก็คือเอาจากประเทศไทยครับกลับไปที่ศรีลังกาครับซึ่ง ซึ่งปัจจุบันนะครับทั้งสองประเทศนะครับก็มี เรียกว่ามีมิตรไมตรีต่อที่ดีต่อกันนะครับบางทีประเทศไทยก็ส่งช้างไปให้บ้างอะไรเงี้ยนะครับเออนะครับ ก็ อันนี้ก็เรื่องของมหานิกายนะครับคราวนี้ใน นิกายที่สองก็คือธรรมยุตนิกายนะครับ อันนี้ในธรรมยุตนิกายนะครับในสมัยนั้นนะครับสืบเชื้อสายมาจากมหานิกายใช่จำจำได้ไหมครับว่าจะมีคณะ คามาวสีกับคณะ อรัญวสีใช่ไหมครับซึ่งซึ่งในสมัยนั้นนะครับใน พระพระที่เป็นมหานิกายส่วนใหญ่จะค่อนข้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับก่อนหน้านี้ก็เริ่มย่อหย่อนกันมาแล้วนะครับทำให้แบบบางทีก็ มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าคราวนี้ ด้วยใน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 สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ พระวชิรญาณนะครับเถระนะครับท่านก็ได้เลยแยกคณะธรรมยุตมานะครับ นะ ตั้งแต่เมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับก็เมื่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดปีที่แล้วนะครับเออ ซึ่งท่านก็ไปตั้งคณะใหม่นะครับอ่าอยู่ที่วัดบวรนะครับวร วรวิหารนะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับเจ้าคณะใหญ่ก็คือสมเด็จอัมพรนั่นเองนะครับหรือเป็นสมเด็จพระ พระสังฆราชนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนะครับในมหาเถระสมาคมนะครับเขาก็จะมีฝั่งมหานิกายนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีเรามีสองนิกายใช่ไหมครับก็จะมีฝั่งมหานิกายกับฝั่งธรรมยุตเนี่ยครับเขาก็จะแบ่ง อ่า อ่าเวลาเขาประชุมกันนะครับอ่าของของมหาเถระนะครับ ท่านก็จะแบ่งฝั่งธรรมยุตกับฝั่งมหานิกายเท่าๆกันนะครับแล้วก็เวลาจะโหวตจะเลือกจะทำอะไรจะปรึกษาอะไรกันนะครับก็จะใช้เสียงมติเป็นหลักนะครับอันนี้ก็เรื่องของคร่าวๆนะครับว่า ว่าเออ เราจะได้มองภาพออกนะครับว่าในในสมัยนั้นนะครับ ในประเทศไทยนะครับ พระภิกษุสงฆ์เนี่ยเรามีอยู่สองนิกายด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ทุกท่านก็น่าจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับนะครับก็วันนี้ก็ ก็จบแต่ด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้สมควรแก่เวลานะครับลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เออ สมถะ ตระเตรียมพร้อมกำหนดน้อมตริตรองตาม จับลมกสิณสามบริกรรม เดินจงกรม อีกหนึ่งเวทนา สติพาจับอารมณ์ พื้นฐานควรเพาะบ่ม สำเร็จสม เจตนา